ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับผมกับกระบะสายพันธุ์แกร่งยุคนี้ต้อง Ford Ranger เท่านั้น สวัสดีครับผมจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับผม วันนี้ก็มีรถมารีวิวอีกหนึ่งคันเช่นเคยนะครับผมสำหรับคันที่อยู่ด้านข้างนี้ก็เป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะผม ตัวนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะผม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบนะผมเป็นเทอร์โบคู่นะผมตัวนี้ ก็เครื่องเดียวกับตัว Raptor เลยนะผมวันนี้เรามาแต่งแบบว่าเป็นแนวสไตล์อเมริกันนะผมก็จะเป็น wide body แล้วก็ยกสูงพร้อมกับล้อ ยี่สิบ นะผมตัวนี้ เดี๋ยวถ้ายังไงลองตามไปดู รอบๆตัวรถกันก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูชุดแต่งนะครับ เราเริ่มเข้ามาดูชุดแต่งเจ้าตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้กันเลยนะผม ก็เริ่มตั้งแต่ด้านบนฝากระโปรงก่อนเลยสำหรับคันนี้นะผมเราใส่ให้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับผมตัวนี้ ก็จะเป็นสกู๊ปรูปแรดนะครับผมทำสีเดียวกับตัวรถนะครับผมเป็นสีดำเงานะครับผม ส่วนกระจังหน้านะผมติดตั้งให้เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะผมตัว Ford ที่เป็นสามมิตินี้ก็ทำเป็นสีดำด้านนะผมพร้อมกับติดไฟ แอล อี ดี ด้านบนให้ สามดวงที่เป็นสีขาวนะครับผม ตัวตะแกรงเนี่ย ตัวกระจังเนี่ยก็จะเป็นแบบตะแกรงนะผมด้านข้างแล้วก็จะมีช่องระบายความร้อน นะผม ในส่วนของตัวไฟหน้านะผมไฟหน้าก็ เป็นไฟหน้าแบบไบ แอล อี ดี นะผมตัวนี้ได้ทำการอัปเกรดเพิ่มเติมให้ เป็นไฟหน้าแบบมัสแตงโดยการเพิ่มขีดมัสแตงเข้าไปสามขีดพร้อมกับทำไฟ daylight ด้านล่างให้เป็นแบบไฟเลี้ยววิ่งนะผมแล้วก็ ตัวนี้ ทำ ตัววงแหวนนะผมให้เป็น แอล อี ดี พร้อมกับทำลูกแก้วเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับผมแบบนี้เลย ในส่วนของตัวคันนี้นะผมด้านหน้าเนี่ยเป็น หน้าแบบตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะผมตัวนี้ เราก็จะมีสัญลักษณ์ไฟตัว C นะผมที่เป็น แอล อี ดี อยู่ตรง ด้านใต้ไฟหน้านะผมแบบนี้ พิเศษอีกนิดนึงนะผมสำหรับคันนี้นะผมไฟเลี้ยวด้านล่างนะผม เป็นแบบตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เมืองนอกนะผมแบบทรงอเมริกานะผมก็จะมี ตัวไฟเลี้ยวห้าหลอดนะครับผมแบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยวลองตามไปดูต่อด้านข้างนะครับ สำหรับด้านข้างของเจ้าตัว Fx4 Max คันนี้นะผมผมก็ได้ทำการตีโป่งหน้านะผมเพิ่มเติมให้นะผมนี่ แบบนี้นะผม นี่นะครับผมแก้มข้างโป่งขึ้นออกมานะผม ทำให้รถดูมีมิตินะผมใหญ่ขึ้นนะผม แล้วก็ใส่คิ้วล้อให้ขนาดหกนิ้วแบบเรียบนะผมตัวนี้ ล้อแม็กเปลี่ยนให้ใหม่นะผมเป็นล้อแม็กขนาดขอบยี่สิบนะผมลบสี่สิบสี่ตัวนี้ยางนะครับผมเป็นยาง เอ็ม ที นะผม สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้านะผมพร้อมกับทำการ ยกสูงให้นะผมสองนิ้วนะผม แบบนี้เลยตัว ตัวโช้คเองเนี่ย เราไม่ได้เปลี่ยนนะผมเป็นโช้คเดิมนะผมก็เป็นโช้คของ Fox นะผมที่มากับตัวรถอยู่แล้ว เปลี่ยนบันไดข้างให้ใหม่นะผมเป็นบันไดข้างของ Hamer นะครับผมตัวนี้ ติดเบ้ากันรอยมือเปิดประตูให้นะผมตัวนี้แล้วก็ติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคันพร้อมทั้งกันสาดทั้งสี่ชิ้น ด้านท้ายก็ตีโป่ง นะครับผม ตัว body ท้ายด้วยนะผมเห็นไหมครับ นี่เป็นมิตินะ ก็จะดูใหญ่แล้วก็บึกบึนขึ้นแล้วก็ ติดลายสติกเกอร์เป็น Raptor นะครับผมตัวนี้ พร้อมกับเปลี่ยน roll bar ให้ใหม่นะผมเป็น roll bar ของ Hagen นะผมแนว แบบลุยๆแบบนี้นะครับ นี่ เปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่นะผมเป็นไฟท้ายแบบ วี สาม นะครับผมเป็นโคม smoke นะครับผม แล้วก็ใส่ฝาครอบกระบะท้ายนะผมที่เป็น Ford แบบสามมิติพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ นี่ตัวสปอยเลอร์เนาะ ถอดกันชนหลังออกนะผมเปลี่ยนเป็นกันชนของ Hamer นะผมด้วยเช่นกันตัวนี้ เรารอแบบนี้เลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว X X โฟร์ Max คันนี้นะผมก็บอกได้เลยว่า ชุดแต่งเนี่ยเราแต่งให้เน้นๆเลยนะผม จากรถเดิมๆที่มาจากโรงงานก็สวยอยู่แล้วนะผมแต่ว่า เราแต่งเพิ่มเป็นแบบแนวที่ลูกค้าต้องการนะผมถ้าลูกค้านะครับผมท่านใดต้องการ แต่งรถสไตล์แบบนี้หรือว่าท่านมีสไตล์การแต่งรถเป็นของตัวเองแบบไหนนะผมก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้ทางช่อง จ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมหรือว่าจะเป็นทางเพจหรือว่า add LINE เข้ามาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะผม ก็ยินดี แต่งให้ทุกรุ่นทุกคันนะผมแล้วก็สอบถามโปรโมชั่นได้ตลอดนะผมถ้ายังไงก่อนจบคลิปนี้ก็ ฝากรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์และก็กดติดตามไว้นิดนึงนะผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ